โยเอาละครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาทำบอร์ดใหม่ เอาลืม ลืมบอร์ดนะครับผม นี่ ถ้าใครได้ดูนะครับ สถานีคือที่ที่แรกนะครับที่ผมทำ Arrow นะครับ Arrow เกิดที่นี่เลยนะครับ แผ่นของเรานะครับ ชื่อว่า Arrow นะครับผม อุปกรณ์ก็มีทั้งหมดนี่นะครับผม นี่แผ่นใหม่นะครับไซส์แปด แล้วก็จะมีเปลี่ยน grip tape ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกปืนใหม่นะครับ แบบวันนี้นะครับ ใย spiderman นะครับผม แต่ว่าจะมี arrow ก็ว่าไปสองแบบ แต่ว่าเลือกอันนี้นะครับ เพราะว่ามันลายมันชัดกว่านะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาเป็นแบบเอ่อแดง แล้วก็ฟ้าตามสีของ spiderman แต่ว่าเลือกมาเป็นสีแบบของตัวเองดีกว่า ดำแดงนะครับ นี่รองเท้า <laughs> นี่เสื้อนะครับผม ก็เลยเอามาเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ใยเข้าไปนะครับ วันนี้จะมาทำอันนี้กัน ก็วาดแผนผังไว้หมดแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยครั้งนี้เนี่ยจะเป็นแบบน่าจะดีกว่าอันก่อนนะ อันก่อนเกือบจะพ่นอย่างเดียวนะ แต่อันนี้เรามีอุปกรณ์ทำแบบให้มันดูเส้นดูแบบมาตรฐานขึ้นนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูสเก็ตบอร์ดวันนี้นะครับ จะออกมาเป็นยังไง ติดตามชม จัดไปที่เดิมนะครับผม จะขาดไปไม่ได้นะครับ ผู้สนับสนุนหลัก <laughs> และตัวซอยไม่ใช่นะครับ หิวเดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยทำนะครับ ดื่มนมเรียบร้อยนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เอ่อ ถ้าใครไม่รู้นะครับ แผ่นเก่าจะของผมจะเป็นของ เอ็ม ไอ ที ทำให้นะครับ Arrow ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นจะตีเส้น ตีเส้นให้ได้รูป Arrow ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพ่นสีแดงก่อน แล้วค่อยมาพ่นสีดำ จากนั้นก็ทำลายก็ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เราแปะในส่วนที่ไม่พ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะพ่นตรงนี้เป็นสีแดงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำ แต่ว่าลูกศรนี่มันดูแบบ เออ แต่ก็น่าจะดีกว่าอันเก่านะ <laughs>
กันโอเคพอ
ว้าว ว้าว สวยมากนะครับ ว้าว อ่ะ ดู คือมีปัญหาเรื่องไอ้ตรงโค้งนะครับ เราทำไม่ได้นะ มันแบบ ไม่สามารถพ่นได้นะครับ เดี๋ยวใช้สกอตเทปเอาแล้วกัน
คือสีจริง
โอ้ยแต่มันเหมือนจะดีกว่าไหม <laughs> ช่างมันเถอะ
ชอบมันอะ
โย่ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ดูแล้วน่าจะ ว้าว สวยมาก
สุดอะ
สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่อง เย้ ว้าว เราจะมาเพิ่มลายใยแมงมุมนะครับ ไม่เห็นมันไล่ไล่ไปจากลายนี่ คือลายลายต่อไปนะครับ ก็คือใยแมงมุม นะครับ ตอนนี้ยังมองไม่เห็นหรอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนเสร็จแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลาย หยักใยใยแมงมุม กัน
โอ้ยนางเอกโคตรเทพอะ แต่
อันนี้คือขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำลายหยักใย ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนแมงมุมแล้วนะ เหมือนยัง <laughs>
เหมือนแมงป่อง
โอเค เดี๋ยวเรามาทำลายหยักใยกัน ครับ ลายหยักใยนี่เราจะเขียนเองนะครับ นะครับ เดี๋ยวใช้เนี่ยสีเนี่ยพ่น ให้มันเยิ้ม แล้วก็มาทำลายเป็น อืม
ยังยังนางเอก ไม่ใช่นางนางเอก
เรียบร้อยแล้ว ลายสไปดี้นะครับผม เดี๋ยวเหลือแค่เคลือบเท่านั้นนะครับแต่พ่นเคลือบ ก็เอาไปประกอบแล้วก็เล่นนะครับผมอีกสักพักหนึ่ง สุดยอด เสร็จแล้วนะครับ Arrow Spidey ตรงนี้ผมก็ จะพ่นเป็นสีแดงนะครับเพราะว่าจะ แปะ grip tape เป็นแบบเป็นรอยนะครับ ก็เลยพ่นสีแดงไว้ grip tape มันจะได้ไอ้ตรงไม้ตรงนี้จะเป็นสีแดงเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันยังนึกไม่ออกหรอก เรียบร้อยมันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ว้าว เอาละครับประกอบเสร็จแล้วนะครับผม Arrow Spidey นะครับเดี๋ยวเหลือ ใส่ลูกปืนอันใหม่ สกี เรียบร้อยนะครับใส่ลูกปืนอันใหม่นะครับผม พร้อมเล่นแล้วสเก็ตสเก็ตอันนี้มีชื่อว่า Arrow Spidey จะเห็นน็อตนะครับมันไม่ตรงนะครับแปะไม่ตรง Arrow มันจะเฉียงไปทางขวานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเล่นได้นะครับผมพร้อมเล่นแล้วตรงนี้จะเป็น nose นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น tail นี่นะครับ Arrow Spidey นะครับผมกับน้องมังกร ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> เอาละครับ งานนี้ก็ต่างจากอันแรกมากๆเลยนะครับ Arrow ตัวแรกๆเลยนะครับ งานจะไม่ปานีตขนาดนี้อันนี้ปานีตมากๆนะครับใช้เวลาทำทั้งวันนะครับกว่าจะได้ โอ้สุดยอดมากนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดูแต่ไม่อยากเล่นเลยนะครับลายมันสวยมากนะครับอยากเก็บไว้มากกว่าแต่ยังไงก็ต้องเล่นครับเดี๋ยวค่อย ทำลายใหม่นะอ่าก่อนจบไปนะครับลองคอมเมนต์กันมาว่า Arrow ตัวหน้าอยากให้เป็นลายอะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ
ขอลองไปเล่นกันนะ
อ่าได้เลยเดี๋ยวเอาไปเล่นก่อนนะครับ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับการเล่นสเก็ตบอร์ดของผมนะอันนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปกรุงเทพก่อนเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืม เดี๋ยวก่อนนะ มีอะไรเออลืมบอก board จะเป็นไซส์แปดนะครับผมเหมือนเดิมผมใช้ไซส์แปดนะครับ ส่วนอุปกรณ์พวกสีเทปกาวนะครับ หาได้จากเครื่องเขียนร้านเครื่องเขียนทั้งหมดเลยนะครับผมสีอันนี้ก็จะประมาณขวดละ สามสิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะครับ ลองไปซื้อกันดูถ้าใครอยากทำสีแบบนี้นะ ก็ตามที่ผมทำเลยนะครับ ลองออกแบบดูนะครับ ส่วนใครจะเอาลาย arrow ไปก็ไม่ว่ากันนะครับผม ไม่มีปัญหาไม่ไม่ยังไม่ติดลิขสิทธิ์ <laughs> คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าคงชอบกันนะครับ กับการ paint สเก็ตบอร์ดของตัวเองนะครับผมก็อย่าลืมชีวิตกับเราเอาไปใช้ซะบ๊ายบาย